สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวนมารีค่ะ นะคะ วันนี้ก็ จะพามาชมไม้เซ็ต เซ็ตที่มารีเลี้ยงไว้นะคะ เป็นประเภทฟิโล อีพิ ฟิโลก็จะมี ตัวตัวนี้อยู่ที่นะคะ ไม้เซ็ตใหญ่ๆนะคะไม้เซ็ตใหญ่ๆแบบว่า อยากให้พี่น้องได้ชมประมาณนั้นนะคะ แต่ทีนี้ว่าจะถามเข้ามาอย่างอย่างฟิโลก้างปลาตัวเนี้ย รู้สึกว่าไม่ค่อยมีไม่มีมีต้นหนึ่งหรือสองต้นไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็ขายไม่แพงนะคะ แต่ทีนี้ว่า คือไม้เซ็ตใหญ่ที่เราเลี้ยงไว้นะคะ ไม้เซ็ตใหญ่ที่เราเลี้ยงไว้ก็เลยอยากจะให้ชมนะคะ วันนี้มารีก็มานำเสนออย่างอย่างมีมีตัวไหนมั่งที่เป็นไม้เซ็ตใหญ่นะคะ ที่ไม้เซ็ตใหญ่ที่ที่เราเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็ ภาคภูมิใจเนาะ <laughs> แล้วก็จะมีมีขาด่างกอใหญ่ด้วยนะคะ เซตใหญ่นะคะ ให้ชมนะคะจ้ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ฟิโลก้างปลานะคะ ขึ้นนู่นแล้วก็เฟื้อยลงมานะคะฟิโลก้างปลานะคะ มันมันมองใบหน้าใบไม่เห็นนะคะ นะคะ นะคะ อันนี้ฟิโลใบมะละกอเหมือนเหมือนกับแปลงร่างเลยนะคะ มะละกอนะคะ นู่นเลยนะคะ ขึ้นอยู่นู่นเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมหูช้างนะคะ อ่า แองกิล่าก็มีนะคะ ไม้ฟอร์มใหญ่นะคะ แองกิล่า อยู่นู่นเลย <laughs> นะคะ และทีนี้ว่าจะเดี๋ยวจะพาไปชม ชมไอ้ฟิโลหูช้าง แล้วก็ อีพินะคะอีพิแล้วก็จะมีเซบูบูที่เราขึ้นต้นไม้ไว้ ขนาดตัดแค่ช่วงช่วงฤดูฝนนะคะ ช่วงฤดูฝนตอนนี้ยอดใหม่มาอีกแล้วนะคะ แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยว นะคะ เป็นเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ อันนี้แบนเทนัม นะคะ เป็นมอนสตาแบนเทนัมแล้วก็จะเป็นอันนี้ภู ภูเปรูนะคะ ที่ขึ้นขึ้นเสาขึ้นขึ้นต้นไม้ไว้นะคะ อันนี้จะเป็นร่างสุดท้ายนะคะ แต่ยังไม่ยังไม่ร่างสุดท้ายดีนะคะ มารีก็เลยจะ รอให้เขาให้เป็นร่างสุดท้ายก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมอีพินะคะ ช่วงช่วงฤดูฝนเราก็ตัดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ อีพินะคะอีพิด่างเหลืองแล้วก็ด่างขาวอยู่ในต้นเดียวกันต้นเดิมนะคะ ต้นเดิมที่มารีตัดขายตัดสดวันนั้นนะคะนะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ นะคะ อีพิเหลืองตัวนู้นก็เหลืองอยู่ป่าปลายนะ แล้วก็อีพิเหลืองอีพิขาวตัวเนี้ย อีพิขาวตัวเนี้ยนะคะ ก็ยอดใหม่มาแล้วตอนนั้นวันนั้นมารีขายตัดสดไปนะคะ นะคะนี่ค่ะ ขายตัดสดไปเดี๋ยวจะพาไปชมเซบูบูนะคะเซบูบู นะคะ ตอนตอนที่ ตอนหน้าฝนก็ตัดยอดลงมานะคะตัดยอดลงมาขายตัดสด แต่ตอนนี้ถ้า ถ้าท่านไหนอยากรับนะคะ ท่านไหนอยากรับมารีก็ตัดนะคะ มารีก็ตัดเดี๋ยวจะพาไปชม อยู่จ้า พาไปชม อ่าอันนี้เซบูบูนะคะแปลงร่างแล้วนะคะตั้งแต่ตั้งแต่โคนเลยนะคะระยึงระเยือกนะคะระยึงระเยือกนู่นนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมหูช้างนะคะหูช้าง ไม้ไซส์ใหญ่นะคะ ไม้ไซส์ใหญ่นะคะหูช้างไม้ ไม้ที่เราขายอยู่มีกระถางหนึ่งนะคะเซบูตอนนี้มีไม้ไซส์เล็กมีนะคะไม้ไซส์เล็กมีนะคะ หูช้างฟิโลหูช้างนะคะ ใหญ่มากเดี๋ยวไปชมด้านโน้นเห็นไหม นะคะ มีสองต้นนะคะ มีสองต้น อืมนะคะเห็นไหมคะเห็นไหม โอ้ย แกว่งกล้องแกว่งไปแกว่งมาอีกอะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงต้นโน้นดีกว่ามันจะชัดกว่า นะคะ แล้วก็อีพีกระหะไออีพีกอนี้ก็สวย นะคะ อีพีกอเนี้ยอีพีขาว นะคะก็สวยนะคะเธอ <laughs> นะคะฟิโลหูช้าง พาไปชมฟิโลหูช้างนะคะ สวยมากนะคะ มันมืด ก็มองไม่ชัด อืมชัดแล้วชัดแล้ว ชัดแล้วชัดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปให้พี่น้องได้ชมแป๊บหนึ่งเธอ <laughs> นะคะ พี่โลหูช้างนะ น้องเขาจะมา ทำความสะอาดป้ายให้ <laughs> นี่คนสวยคนสวยแห่งจากสระแก้ว
ไลฟ์สด
<laughs> สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หน่อยเธอ
สวัสดีค่ะ เคยไป
บ้านน้องเขามีบอนสีนะคะมีบอนสีเยอะมากนะคะ บ้านน้องเขามีบอนสี <laughs> ท่านไหนอยากได้ก็ทักมาถามมารีก็ได้ค่ะเบอร์โทรน้องเขาก็อยู่ที่มารีก็มีนะคะจ้ะ
โอ้ยนะ
แล้วก็จะเป็น เดี๋ยวจะพาไปดู สิงหาโมลานะคะ สิงหาโมลาต้นที่เอาออกจาก ต้นมะนาวตอนนั้นนะคะ <laughs> เอามาตากแดดมากเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมองเห็นฟิโลหูช้างด้านโน้นนะคะ ด้านโน้นนะคะจ้ะแล้วก็จะไป ไปดูก้านส้มกันนะคะ ไปดูก้านส้มกันนะคะ ไปดูก้านส้ม ก้านส้มต้นใหญ่มากนะคะ ยังไม่เคยให้ดูไหมนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ต้นใหญ่มากนะคะ ฟิโลหูช้างนู่นด้านโน้นก็มีนะคะ นะคะ ใหญ่มากก็ท่วมหัวมาลีนะ นี่เลยค่ะ นะคะ ไฟนี่เท่าเท่านี้เลยนะคะ <laughs> นะคะอโกเนมาไม่ใช่อโกเนมาสิตัวนี้เศรษฐีเรือนทองตัวเนี้ยก็มีมีมีแบบตัดสดขายส่งก็ก็ก็ทำนะคะก็ขายนะคะค่ะแล้วก็ ก็จะไปเซตไหนดี ไม้ใหญ่ๆอ่าหน้าวัวใบยิ่งโตยิ่งสวยนะคะหน้าวัวใบ คิตตาลินัมเนาะ ก็ให้ดูไปหลายรอบแล้วค่ะแต่แต่ตอนนี้ยิ่งสวยมากเลยนะคะ ติดฝักแต่ฝักก็โรยไปนะคะติดฝักก็ฝักก็โรยไปวันนี้ทำเองคลิปเองอีกแล้ว <laughs> นะคะ คิตตาลินัมนะคะ เรียกไม่ถูกก็ขอประทานอภัยพี่น้องทุกท่านนะคะ มารีพูดไม่ถูกเนาะจ้ะ แล้วก็จะมีตัวไซส์เล็กขายอยู่นะ ไซส์เล็กขายเดี๋ยวให้ดูนะคะ มองเห็นชอบตัวนี้ นะคะ ตัวนี้มารีปล่อยอยู่ที่ เอาไปพันสองร้อยนะคะนะคะ แล้วก็บูซีรีส์นะคะ บูซีรีส์กระถางนี้มารีปล่อยอยู่ที่ พันห้าร้อยเก้าสิบรวมส่งทั้งกระถางนะคะอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ นะคะ นะคะ ใบใหญ่มาก นี่ใบนี่ใบล่าสุดนะคะใบล่าสุดนะคะ นะคะ ใบล่าสุดเสร็จแล้วยัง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  เสน่ห์จันทอง <coughs> กระถางนี่ขอประทานอภัยนะเสน่ห์จันทองต้นนี้ อยู่ที่อยู่ที่สี่ต้นเอ้ยเออสี่ต้นนะคะ สี่ต้นอย่างเงี้ยนะคะสามร้อยห้าสิบนะคะ สามร้อยห้าสิบไปรวมส่งนะคะสวยมากนะคะ นะคะ จ้ะเสร็จแล้วก็ไม้ฟอร์มใหญ่ มอนสเตอร่านะคะมอนสเตอร่า แล้วก็จะมี จะมี เสน่ห์จันทร์เงินสวยๆนะคะอันนี้เป็นไม้ต่อนะคะ เป็นไม้ต่อแต่ไม้ยอดมารีก็ยกยอดออกมาแล้วนะคะ เป็นไม้ต่อเสน่ห์จันทร์เงินนะคะ อันนี้เป็นไม้ต่อนะคะ ต้นต่อเขานะคะอันนี้ไม้ยอดอยู่นี่นะคะ ไม้ยอดอยู่นี่เป็นไม้ไซส์ใหญ่ไม้ไซส์ใหญ่มอนสเตอร่าตัวนี้นะคะ ใหญ่มากนะคะ ใหญ่มาก <laughs> มีไม้ไซส์เล็กขายนะคะ ขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบแต่อยู่ในกระถางสิบนิ้วอ่ะแต่ทีนี้ว่าจะค่าส่งจะประมาณกี่บาทน่าจะเป็นค่าส่งก็จะประมาณ ประมาณเก้าสิบบาทนะคะจ้ะก็จะประมาณนั้นนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาเผื่อท่านไหนอยากได้ อยากได้โอกินาว่าไหม นะคะ โอกินาว่าไหมนะคะ หรือว่าแสงจันทร์ด่างไหม นะคะ พาชมนะคะ โอกินาว่านะคะ โอกินาว่ากระถางนี้ก็ขายขายอยู่ที่ ไม้ไซส์ใหญ่ก็ ขาด่างก็อยู่ด้านโน้นนะคะขาด่างก็อยู่ด้านโน้นนะคะเดี๋ยววันหลังค่อยๆชมขาด่างเดี๋ยวเอาโอกินาว่าก่อนนะคะ อ่าโอกินาว่าต้นนี้อยู่ที่ร้อยยี่สิบนะคะไม่รวมส่งนะคะ ร้อยยี่สิบนะคะ แล้วก็ต้นไหนที่พร้อม หูช้างด่างเหลืองสองร้อยเก้าสิบนะคะ สองร้อยเก้าสิบนะคะหูช้างด่างเหลืองนะคะ ไม่รวมส่งนะคะ เป็นไม้ที่ชำจิกแล้วนะคะ มีหลายกระถางอยู่นะคะสองร้อยเก้าสิบแล้วก็โอกินาวาไซส์อย่างนี้นะคะโคนปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยนะคะก้านลายลายอย่างเงี้ยนะคะ ก้านลายลายอย่างเงี้ยนะคะ ต้นนี้เอาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบไม่รวมส่งนะคะโอกินาวานะคะก้านลายลายอย่างนี้เลยนะคะ ลายสวยๆนะคะอย่างเงี้ย นะคะ <laughs> นะคะโอเคค่ะ นะคะแล้วก็จะมีต้นเล็กๆย่อมๆลงมาหนึ่งร้อยยี่สิบก็มีนะคะ เล็กๆอย่างเงี้ยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบมีสองกระถางนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะแต่ก้านลายเหมือนกันนะคะ ก้านลายลายเหมือนกันนะคะ ก้านลายลายเหมือนกันค่ะ แล้วก็ ต้นนี้ก็สองร้อยเก้าสิบนะคะก้านสวยๆลำต้นสวยๆนะคะ ลำต้นสวยนะคะ ฝั่งนี้ก็สวย แต่ใบใบเนี้ยค่อนข้างจะเผือกแต่ก้านเขาเขียวนะคะ สองร้อยเก้าสิบนะคะอยู่กระถางห้านิ้วนะคะ แล้วก็ แสงจันทร์ด่างไหม นะคะ สองร้อยห้าสิบ ไม่รวมส่งนะคะ แสงจันทร์ด่างก็มาลุ่มนะคะ ต้นมาเริ่มเลยเป็นไม้ตอนกิ่งนะคะ กิ่งเยอะมากนะคะ แสงจันทร์ด่างนะคะ สองร้อยห้าสิบไม่รวมส่งนะคะถ้าส่งจะน่าอยู่ที่แปดสิบ แปดสิบได้ไหมหนัก <laughs> นะคะแสงจันทร์ด่างนะคะมีอยู่สองต้นนะคะ วาสนาตัวนี้อยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะ วาสนาราชินีอะไรอ่ะ จำไม่ได้ ลืมชื่ออีกแล้วนะ นะคะเก้าสิบบาทนะคะ วาสนา เศรษฐีราชินีเออเอา <laughs> นะคะ เป็นไม้เก่าโบราณนะคะอยู่ที่สวนมารีนี่ประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะนะคะแล้วก็อ่ะกล้วยพัดด่างเหมือนเดิมนะคะกล้วยพัดด่างเหมือนเดิม อันนี้อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ร้อยห้าสิบบาทด่างสวยสวยเวอร์วังเลยยิ่งยิ่งใบใหม่นะคะ ใบใหม่ปุ๊บ ใบใหม่นะคะ นะคะ แล้วก็ไซส์พร้อมลูกอย่างนี้ก็ เอาอยู่ที่ร้อยเก้าสิบนะคะไม่รวมส่งกระถางแปดนิ้วนะคะร้อยเก้าสิบ ถ้าเอาร้อยห้าสิบเอาร้อยเก้าสิบคุ้มกว่านะคะ เนี่ยลายสวยสวยพี่น้องเอ้ย ลายสวยมากนะคะ นะคะมีลูกสองนะคะมีลูกสองแทบทุกกระถางเลยนะคะ ค่ะเพราะว่าต้นเนี้ยเป็นไม้ไซส์แม่ที่มาเรียเอามาชำอย่างเมื่อกี้ก็ที่แยกออกจากที่ร้อยห้าสิบก็แยกออกจากต้นกลุ่มนี้นะคะ ค่ะ คือพร้อมส่งนะคะ ที่เอามาให้ชมให้ขายให้ดูนะคะพร้อมส่งนะคะ อย่างนี้นะคะ กวักแคะนะคะ อยู่ที่ร้อยยี่สิบบาท นะ กวักแคะนะคะแพงไปไหมหรือว่าติติงกันมาได้นะคะ กวักดำนะคะ กวักดำอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ มีโกดพร้อมนะคะแปดสิบบาทค่ะ กวักดำ กวักมรกตดำนะคะจ้ะโอเคค่ะ ตอนนี้ก็ จะไปพวกฟิโลต่อไหมมันจะยาวไปไหม <laughs> นะคะไปพวกฟิโลต่อมันจะยาวโอเคค่ะวันนี้มารีขอแค่นี้นะคะ จบคลิปแค่นี้นะคะขอบพระคุณพี่น้องที่รับเข้ามา แสงไม่ได้เออ นะคะที่ที่รับเข้ามานะคะที่รับเข้ามาแล้วไว้วางใจในการซื้อสินค้านะคะ วันนี้ก็ยุ่งนิดนึงช่วงเช้านะคะถ้าไม่ได้ตอบท่านใดก็ขอประทานอภัยนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้มารีขอแค่นี้นะคะเจอกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบายพาชมต้นใหญ่นิดหน่อยเดี๋ยววันหลังจะพาไปชมที่สวนโน้นนะคะต้นใหญ่อีกนะคะเป็นบอนบอนดำธรรมดาแต่ใหญ่นะคะแล้วก็ บอนบอนกระดาษธรรมดาแต่ใหญ่นะคะ แล้วก็จะมี พวกโชคเก้าชั้นพวกอะไรพวกนี้ต้นใหญ่ๆนะคะอยู่ในกระถางใหญ่ๆนะคะโกดีอี้ก็เคยชมไปแล้วเนาะจ้ะ นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่จ้า